เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาลุยกันต่อด่านที่ 61 ถึง 70 กันดีกว่าครับ แต่ว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ มันขึ้นมาบอกว่าท้าทายนะครับ ตรงนี้ ครับมันจะมีอันใหม่ครับไปช่วยเหลือซานต้านะครับผมแล้วก็นี่ ช่วยซานตาคลอสเหมือนกันอันนี้ช่วยเหลือซานตาคลอสอันนี้ช่วยซานตาคลอสนะครับเล่นหลังจากปลดล็อกด่านที่90ผมว่า ด่านน่าจะมีถึงขนาด90ละว่านะเดานะ แล้วก็จะมีหมวดปรมาจารย์มือไวนะครับกับหลบหนีจากห้องขังนะครับ คือ ไอปรมาจารย์มือไวนี่ผมเล่นไปบ้างแล้วนะครับเยอะเลย ไปเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูครับปวดหัวพอสมควรเหมือนกัน นะครับส่วนช่วยเหลือซานต้ากับหลบหนีห้องขังนี่ยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวไว้มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปลุยกันด่านที่61กันดีกว่าครับมา ช่วยพวกเขาพบรักได้สำเร็จ ช่วยพวกเขา พบรักได้สำเร็จ ช่วยพวกเขาพบรักได้สำเร็จ ว่ะ เพชร ตึก ขนมให้หมา เดินมาหาผู้ชาย เดินหาผู้ชายก็ไม่ใช่ ตัดเชือก มันเริ่มมีการกดแช่แล้วตอนนี้ผมว่ามันเริ่มยากขึ้น ช่วยพวกเขาพบรักได้สำเร็จ ชายกับผู้หญิงสองคนจะพบรักกันได้ยังไง เอาหมาออกไปเอาหมาให้ผู้หญิงผู้หญิงมาหาหมาผู้ชายเดิน ทำไมมันติ๊กอะไรไม่ได้เลยอะไม่เข้าใจ เฮ้ย โอ้โห เผลอ double click ไปโดนตูดหมาหมาหันตูดมาบอกมีรูปหัวใจอยู่ ฉันรักคุณ อ๋อผู้ชายใช้ หมาใช้สุนัขเป็นสื่อรักนะครับหันมาบอกรูปหัวใจฉันรักคุณ โอ้โอเคอย่างน้อยก็ผ่านแบบฟลุกๆมึนๆ โอ้อะไรเมื่อกี้แวบๆเกมอะไรเนี่ย โอ้ หาเลข8ให้เจอ ครั้งก่อนนี่หามีแพนด้าครั้งนี้หาเลข8อยู่ไหนอยู่ไหนไปกันหาเร็ว8ให้เจอ พยายามมองครับ นี่8เลข8 8อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง โอเคโอ้ยตาลายหมดแล้วใช่ใช่ใช่โอ้ยมึนกว่าจะเจอ เยอะไป ค้นหาสีเขียว อะอะไร ทำไมมันสลับไปสลับมา อันไหนเขียวอ่ะ มันต้องซ่อนอยู่แน่ๆเลยปึ๊บก็ไม่มีนะอ๋อผสมสี นี่ไงเขียวอ่ะเจอละ <laughs> ได้ความรู้ใหม่อีกแล้วความรู้ใหม่อะไรกันล่ะก็แม่สีนี่แหละ เดี๋ยวนะแม่สีอะไร โอ้ย แม่สีอะไรผสมกันที่สีเขียวนะ ลืมเลยเนี่ย ที่ขอไปดู63อีกทีหนึ่ง เป็นความรู้ สีเขียวก็ต้องเป็นอ๋อสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับได้สีเขียวโอเค เนาะสีน้ำเงินนี่แหละเงินโอเค ค้นหารูปหกเหลี่ยม เนี่ย หกเหลี่ยม อย่างนี้ป่ะนี่ไง ว่าแล้วเชียวมาจากตัวข้อเมื่อกี้ คำถาม ข้อต่อไปให้คะแนน ด้วยเหรอ ฮะ ตัวอักษรต่อไปคืออะไร A B C D เหรอแล้ว D หายไปไหนอะ ตอนต่อไป A B C D แล้วลองบอกว่า D สิ D A B C D อะอะไรวะ A E B C F G G เหรอลอง G ดิ G ประเมิน เสร็จสิ้น การจัดเรียงความคิดสุดยอด อะไรวะแล้วดีหายไปไหนอะ งงอะ ต่อไป นี่เรายังไม่ได้ใช้หลอดไฟเลยนะเนี่ยคลิปนี้อาจจะใช้ตรงนี้แหละผมว่านะ หากฎเขียนคำตอบ หากฎเขียนคำตอบ อะไรวะ ถ้าอันนี้1อันเท่ากับ1ถ้าอันนี้1อันแต่อยู่แถวที่2เท่ากับ2อันนี้แถวที่2ก็เป็น2 2บวก1ใช่ไหมก็3ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็น3อ่ะ มันต้องเป็น4 4บวก1เท่ากับ5ใช่ไหม4 2 4 4อันนี้ก็เป็น4 4บวก2กับ6ถ้าเป็น2 4 6อันนี้ก็เป็น6 6บวก1เท่ากับ7อ่ะ ที่ตามหลัก การ เฮ้ย2 4อันนี้อาจจะเป็น8ก็ได้อ่ะ8บวก1เท่ากับ9อ่ะ ปึ๊บ น่าโอเค ทดสอบตรรกะมากเกินไปหรือเปล่ามากไปนิดนึง แต่ก็ได้อยู่แหละ พอได้นะก็พอได้นะแบบ ทฤษฎีแบบนั้นพอได้เอาละ67แล้วนะ โค้ไม่ใช่ช่วยช้างน้อยโดดเดี่ยวช่วยเขาหน่อย กดค้าง คัดลอกนั่น ว่าแล้วเชียวต้องมีอะไรแปลกๆเฮ้ยผ่านแบบงงๆขนาดนี้ เพราะหลังจากที่เลยแบบเจอวิธีการกดค้างเนี่ยตั้งแต่หมูอ่ะตั้งแต่หมูคลิปที่แล้วอ่ะก็เริ่มรู้สึกใช้การกดค้างบ่อยขึ้นนะ เพิ่มทักษะการมองเห็น กดค้าง <laughs> อะไรกดค้างหมดเลยตอนนี้ การมองเห็นก็ขยายสิ ผมหมุน scroller ลงนี่มันจะ โดนหลอดไฟเป็นปิ้งขึ้นมาไหมวะ เอ๊ะ อะไรอะ เช็ดแว่นเหรอ เดี๋ยวแล้วมันมาจากไหนนี่ รู้แหละว่าต้องเช็ดแว่นเดี๋ยวก่อนมาจากไหน อ๋อตรงนี้ เช็ดแว่นเช็ดแว่น โอ้โหไม่ผ่านแบบงงๆกดไปเรื่อยผ่านเฉยเลย โอเคโอเคผ่านไป อุ้ยคลิปนี้ยังไม่ได้ใช้หลอดไฟเลยนะเนี่ย ยอดสุดยอดสุดยอด ด่านที่9แล้ว69แล้ว ปัก เข็มที่ตะเข็บ ว่ะ ปักเข็มที่ตะเข็บ เอา อะอะไร แค่นี้เหรอ <laughs> ไม่เข้าใจ แต่ก็ผ่านนะ งงอ่ะเอาครับด่านสุดท้ายครับด่านที่70แล้วครับด่านสุดท้ายของคลิปนี้ครับ มาดูว่าเราจะได้ใช้หลอดไฟไหมเอ่ยเพราะว่าตอนนี้คลิปนี้ยังไม่ได้ใช้หลอดไฟเลยสุดยอดเอาละ หลัง1ชั่วโมง เข็มนาฬิกาจะชี้ไปที่ หลังชั่วโมง นาฬิกาจะชี้ไปที่ ชั่วโมง ถ้าไม่10ก็12อ่ะ10 2ใช่เว้ย หรือ8วะ หลัง1ชั่วโมงเข็มนาฬิกาจะชี้ไปที่ หลัง1ชั่วโมง แต่ตอนนี้ได้ใช้รถไฟ หลัง1ชั่วโมง เข็มนาฬิกาจะชี้ไปที่1ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าเรานึกเป็นเที่ยงคืน ถ้าเที่ยงคืน หลังจากเที่ยงคืน1ชั่วโมง ถ้าไม่เลข1ก็เลข2เลข2 11 เฮ้ย11 11 เดี๋ยวจิ้มแม่งทุกเลขเลยเดี๋ยวก่อนเอาใหม่0 1 2มันเป็นในนี้แหละ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่เข้าใจ อะไรคือหลัง1ชั่วโมงวะ เฮ้ย9 <laughs> โอ้โห นี่เป็นแค่ภาพไม่ขยับหรอกไม่เชื่อลองเราสัก1 ชั่วโมงสิ โอ้จ้า โอ้จะบ้าตายเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เออเนาะ เครียดไม่หายเลยเจอเมื่อกี้เข้าไป เอาละก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ มาเหวอเอาตอน ด่าน70ด่านสุดท้าย ตายสิใครจะไปรู้หรอโอ้ย แต่ก็ถือว่าสุดยอดนะคลิปนี้เราไม่ได้ใช้หลอดไฟเลย ไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยครับใช้ทิปเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ตอบกันได้หรือเปล่าได้ไหมได้เหมือนผมไหม โอเคครับก็เหมือนเดิมแล้วครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ